อันนี้คือชื่อแท้ๆของหนู แล้วหนูเอาไปเปลี่ยนเองเป็นมิวสิกตอนมัธยม แล้วก็นั้นหนูอะเคยแบบบอกแฟนคลับว่า จริงๆแล้วหนูชื่อมิวค่ะ สะกดด้วย M I U ทุกคนแบบ บ้า ไปเอามาจากไหน เฮ้ย ก็ชื่อหนู หนูจำได้ ทุกคนมาเถียงหนูว่า ไม่ใช่จริงๆเธอชื่อมิวสิกอะไม่ใช่ หนูชื่อมิว หนูชื่อ M I U ทำไมทุกคนมาเถียงหนูล่ะ ว่าหนูไม่ได้ชื่อมิว หนูชื่อมิวสิกอะไรเนี่ย ตลก ชื่อมิวคุณแม่ตั้งให้ เพราะว่า อ่า เป็นเสียงร้องของแม่ เมื่อก่อนอะแม่คือหนูอะอ่ะนี่หนูก๊อปปี้แม่มาเลยนะว่าแม่พูดว่าอะไร แม่บอกว่า เมื่อก่อนนะนะ ฉันเรียนสายฝรั่งเศส แล้วแบบเสียงลูกแมวของเขาอ่ะ มันร้องแบบมิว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 เป็นลูกแมว ก็เลยตั้งชื่อให้ว่ามิว M I U อะไรอย่างงี้อ่ะ อันนี้คือก๊อปปี้มาเลยนะ แม่เล่าแบบนี้เลย แม่บอกว่า ฉันอยากให้แบบว่าโอกุตรู ตอนตั้งท้องก็กินขนมปัง อยากให้ลูกออกมาหน้าฝรั่งอะไรอย่างนี้ ก็บอกว่าเอามาเป็นไง แม่บอกโอ้โห Japanese เลย ใช่แซวแม่ แม่บอกอยากให้มันโอกุตรู อยากให้เป็นลูกแมวมิวมิวมิวอะไรอย่างนี้ ใช่ อ่ะไม่ใช่เสียงนี้ก็ได้แต่แม่พูดอย่างนี้เลย อยากให้มันโอกุตรูอย่างนี้เลย แน่นอน คือตอนแรกหนูคุยกับแม่ แม่ก็แบบพอเริ่มแบบว่าพูดปุ๊บอะแม่ก็เริ่มแบบ อยากรู้ละสิอ่ะบอกให้ก็ได้อะไรอย่างนั้นอะ แล้วก็มีแบบว่าถามแม่ว่าทำไมถึงต้องชื่อแพรวา ทำไมถึงไม่ตั้งชื่อให้แบบคล้องจองกับแม่ คือคุณแม่หนูอะเป็นคนที่มีชื่อน่ารักมากแบบ คือหนูชอบชื่อแม่หนูมาก ทีเนี้ยหนูก็เลยแบบว่าอยากได้ชื่อแบบนั้นบ้างอะเอออยากได้ชื่อแบบน่ารักน่ารักแบบมีความหมายภาษาไทยอะไรอย่างนั้นเนี่ย แล้วแบบ แม่ก็บอกว่า เมื่อก่อนนะเนาะมันก็จะมีดาราคนนึงเขาแบบสวยมากเขาสวยมากเขาชื่อแพรวาแล้วไงอ่ะ คือ ก็เลยตั้งชื่อลูกตามเขา อืมอยากให้น่ารักเหมือนเขาแล้วไปตั้งชื่อตามเขา แม่ เราคนเราเกิดมาเราไม่เหมือนกันแล้วแม่ไปตั้งชื่อให้เหมือนเขาทำไม หมีอ่ะจริงหนูตลกหมีมาก ความแม่เนาะ วุ่นวายแล้วแบบตอนที่แบบว่า เวลาขับรถไม่บอกชื่อแม่ไม่เอาไม่ชอบให้แบบว่าคนรู้ว่าครอบครัวคือผู้ใดคนรู้หมดเลยแม่ proud to present มาก Hello I'm music mommy อะไรอย่างเงี้ยหนูแบบมีมีอ่ะแบบไปเปิดเผยเขาไม่อยากให้คนรู้ ไม่ได้เปิดเผยไม่ได้เปิดเผยแต่ทุกคนรู้จากแม่หนูหมดแล้วนะไม่ได้เปิดเผยไม่ได้เปิดเผย เนี่ยเป็นคนอย่างนี้ เออมีเด็ดตีเลย แล้วหนูไฟกับมีบ่อยมากมีอย่าไปให้เขารู้อย่าไปให้เขารู้ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เขารู้ <laughs> มีเป็นคนอย่างเงี้ยเออ แบบไปงานจับมืออย่างเงี้ย แบบว่าไม่รู้ว่าวันนั้นคิดอะไรอยู่มาจับมือหนูมีมาจับมือหนูเดินเข้าเรียนมาพร้อมรอยยิ้มแบบ อะไรอะไรหนูมาทำไมมาทำไมงง จับที่บ้านไม่พอเหรอ คิดถึงมิวห่างกันหนึ่งวิไม่ได้งงลูกมาทำงานเข้ามาจับมือ มีอ่ะตลกมาก จริงมีความแบบว่ายิ้มมา โหใครไม่รู้นี่ก็คือแย่แล้วมีการบอกเขารู้จักก็รู้จักรู้จักสิแม่มาอย่างเงี้ยแต่เขามาให้ครั้งเดียวนะเขาเหมือนแบบอยากมาแบบสัมผัสประสบการณ์อะไรอย่างนั้นมั้งแต่หนูก็ไม่เข้าใจ feeling เหมือนกันคือเป็นแค่แบบว่า only one อะ เป็นแค่บุคคลเดียวเท่านั้นที่จะมาจับมือได้แล้วก็แบบได้ feeling แบบแม่มาจับมือลูกอะได้แค่คนเดียวจริงๆอะ แล้วเหมือนแบบว่าก็คือคนอื่นก็คงแบบไม่ได้ feeling เนี้ย เออมีไปหาใครบ้างหนูก็อยากรู้เหมือนกันตอนนั้นแบบว่ามีการแบบมา คุยกับมีใช่ไหม มีก็แบบว่า เนี่ยเขาน่าอยากไปจับมือลีนะอยากไปจับมือลีนะอ่ะอ่ะยังไง <laughs> ไม่พอไม่พอ ใช่ป่านนี้แม่คือไอโคเคโคเคกแล้วนะ จริง แล้วเวลาแบบว่าเออแล้วหนู แล้วตอนนั้นแบบว่าขับรถขับรถด้วยกันแล้วแบบ feel คุณแม่ก็ขับเป็นแบบว่าพอลูกขับเป็นแม่ก็แบบว่า ไฟกันบนรถอันนี้ว่าขับอย่างนี้มันนะหนูก็แบบเอ้ามันทำไมมันถึงขับแบบนี้ไม่ได้มีก็อืมฉันขับมานานฉันรู้ดีอะไรอย่างเงี้ย จริง ความแม่ จริงเวลาทะเลาะกับแม่ ชอบแบบอะแล้วก็เรื่องนี้ เรื่องที่ว่าเคยพูดหรือเปล่าสมมุติแบบว่าหนูแบบบางทีหนูจะไม่ยอมบอกตารางตารางงานแม่ค่ะ หนูจะไม่ค่อยบอกตารางงานแม่เท่าไหร่ว่าหนูทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้แบบบอกบ้างไม่บอกบ้างอะหรือหรือไม่ถ้าเกิดแม่ถามอะไรหนูก็จะบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ไม่ <laughs> อย่าเพิ่งพูดถึงคนคนนั้นนะคะโอเคเอาเป็นว่าบางทีก็พูดไม่รู้อะไรอย่างนั้น แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีบางอันที่เราบอกเขาไปแล้วแต่เขาอะจำไม่ได้ หนูอะบอกไปแล้วจริงๆอย่างเช่นแบบว่าหนูบอกว่าเออมีพรุ่งนี้อะมีงานตอนหกโมงนะเดี๋ยวมีไปส่งหน่อยนะเอออะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบบอกว่าเออตอนเที่ยงก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานตอนเที่ยงนะเคลียร์ตารางให้ว่างนะได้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 คุยกันตกลงอย่างดีปุ๊บ ถึงเวลาวันถัดมา มีไปไหนอะ ฉันก็ไปซื้อของอ้าวแล้วหนูอะไม่ไปส่งเหรอ ส่งไหน อะไรยังไง ฉันนัดเพื่อนไว้เดี๋ยวฉันไปกินข้าว คุยกันไว้แล้วไงก็เดี๋ยวมีไปส่งหนูไม่มีคนไปส่ง ไปยากนะ ไม่เคยบอก เธอไม่เคยบอกฉันเลย เธอไม่ได้บอกบอกแล้วบอกแล้วจริงๆไม่มิวอย่ามั่วมิวไม่เคยบอกแม่มิวไม่ได้บอกแม่อย่างเงี้ยหนูก็แบบหนูบอกแล้วแม่ เธออย่าเถียงเธอไม่ได้บอกฉัน หนูบอกแล้วแม่หนูบอกแล้วจริงๆเธอไม่ได้บอกฉันแล้วเนี่ยฉันต้องจัดตารางใหม่ฉันจัดตารางเอาไว้แล้วแล้วฉันจะทำยังไงอะไร หนูก็แบบก็หนูบอกแล้วเออใช่อย่างเงี้ยแล้วหนูแบบแบกของเงี้ย หนูจะให้หนูไปยังไงอ่ะอ๋อ จอดรถไม่ได้เอารถไปไม่ได้ แล้วหนูแบบเถียงกับมีบอกแบบบ่อยมากเรื่องเนี้ย ฉันบอกเธอแล้ว บอกไปแล้วมีเธอไม่เคยบอกฉันเลยปกติเธอก็ไม่เคยบอกอะไรฉันเลยแพรว่าตารางงานเธอฉันก็ไม่รู้ด่ามาเฉยตารางงานเธอฉันก็ไม่รู้ฉันไม่รู้เลยเธอไม่ได้บอกฉัน ไม่เป็นไร โทรศัพท์มีเรียกแก๊ปก็ได้จบ หนูก็แบบพยายามแบบว่า โอเค โอเคไม่เป็นไรไม่ได้บอกเองโอเคไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว ไม่ไม่ใช่เธออะไรเธอไม่บอกฉันจริงอย่ามาทำแบบนี้มันไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย เออเธออย่าเถียงคำนี้เธออย่าเถียง นี่ มีอ่ะ